ครับวันนี้นวโลหะมาแล้วครับ วันนี้มีรูปหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ ชุตินทโลนะครับ ออกที่วัด หนองประดู่นะครับ ดอนประดู่ ปี62เป็นรูปนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มศรัทธา แล้วก็รูปนี้นะครับเป็นรูปที่ ปลุกเสกนะครับ ทั้งสองวาระเลย แล้วก็จะสร้างแบบมีแบบสองแบบนะครับ แบบละ 1,500 บาทเอง อันนี้ผมได้มาไม่มีกล่องของเดิมนี่เขาจะมีกล่องเป็นกล่องมานะครับ เป็นกล่อง แต่ตอนนี้ผมได้มาเป็นแผ่น จากเดิมจากวัด ดอนประดู่ปี 2562 นะครับ นี่ ก็ มีเกจินะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ วันที่ 5 เมษายน 2562 นี่หลวงพ่อพร้า วัดโคกดอกไม้จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อเพยวัด บึงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีจังหวัดอุทัยธานี แล้วหลวงพ่อเอื้อนนะครับ วัดแดงใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อบุญลือนะครับ วัดถือน้ำจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ นี่เลย หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพัฒน์ก็ได้มาร่วมปลุกเสกด้วย แล้วก็หลวงพ่อหวัน วัดคลองคูนจังหวัดพิจิตร แล้วก็ไปได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดโกสิตารามด้วยนะครับ พร้อมกับรุ่นศรัทธาบารมีปี 2562 ด้วย นี่ จะมี2แบบเท่านั้นเองนะครับ จะมีนั่งสมาธิเต็มองค์และนั่งพับเพียบ ก็นิยมทั้ง2บานนี้เลย เพราะว่ามีแค่นี้ หลักๆก็จะมีตอกโค้ดนี่ฮะ หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโกสิตาราม แล้วก็นี่ด้านหลัง ก็จะมีพยัญชนะนะครับ เป็นจีวร 2562 นี่ตอกไว้เลย แล้วก็จะมียัน แล้วก็จะมี ตอก นี่โค้ด วัด รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ เพราะราคาก็ยังอยู่ หลักร้อย <coughs> ต้นๆถึงกลางๆ อยู่ที่300ถึง500ครับ ถ้าเลี่ยมแล้วก็น่าจะ500แต่ถ้าอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ300กว่าบาท สร้างแค่ 1,500 เองนะครับนี่ มี2รูปกับรูปเป็น นั่งคุกเข่าจะมี2แบบ เดิมนี่ก็จะเป็น แบบนี้มานะครับ นี่ครับจะเป็นกล่องอย่างนี้เลย จะมี2แบบแค่นี้อย่างละพันรวมทั้งหมดสร้างทั้งหมด 3,000 รูปเองนะครับ 3,000 บาท หลวงพ่อพัฒน์ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ปลุกเสกที่วัดดอนประดู่แล้วก็ปลุกเสกที่วัดโฆสิตาราม2วาระเลย ก็ได้เก็บไว้ <coughs> แล้วก็เดี๋ยว นี่ จะมาชม นี่ครับ พระผงสุพรรณหลวงพ่อกวย เดี๋ยวจะมาดูว่า เก๊แท้ยังไง เพราะว่าก็ได้มาพร้อมกัน เดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนะครับ เรามา ดูรูปหลวงพ่อกวยกันก่อนโอเคครับสวัสดีครับ